ชื่อสบันงาค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความรู้น้ำหอมมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ ยี่สิบกว่าปี
อืม เยี่ยมเลยนะคะ แล้วเอ่อวันนี้ค่ะ ตอนแรกตั้งใจว่าอยากเรียนอะไรคะ
ตอนแรกตั้งใจว่าจะเรียน YouTube
จับพลัดจับผลูคือ
จับพลัดจับผลูคือในใจเราคิดอย่างเดียวว่าเราอยากทำน้ำหอมแบรนด์ตัวเอง คือคิดในสมองตลอด คิดตั้งแต่เรียนกับคุณครูครั้งแรกเลย ว่าเราต้องการที่จะทำน้ำหอมแบรนด์ตัวเอง ก็เลยได้มาเรียนกับคุณครูเนี่ยค่ะ <laughs> ก็เลย YouTube ก็เลยไม่ได้เรียนเลยค่ะ เรียนทำแบรนด์แบรนด์ตัวเองล้วนๆเลยค่ะ คือ
อ่า
สุดยอดมากค่ะ
คิดสิ่งไหนก็ควรจะทำสิ่งนั้น ไม่ควรจะ เออ เรียนไป อันนั้นเป็นแค่เรื่องแพลตฟอร์มเนาะ สิ่งที่เราต้องทำ เช่น วันนี้เราบอกว่าเราอยากมีแบรนด์น้ำหอมของตัวเองก็ต้องเรียนสิ่งนั้นก่อน แต่แค่ต้องพูดออกมา นี่ขนาดใช้ระดับความคิดที่ค่อนข้างเข้มข้น แล้วครูก็เลย เออ น่า น่าจะต้องเรียนสร้างแบรนด์ก่อนนะคะ วันนี้ก็เลยได้เรียนสร้างแบรนด์น้ำหอมเนาะ เป็นไงบ้างคะ ได้อะไรไปบ้าง
ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะคุณครู คือความรู้แน่นเลย ได้ความรู้แน่นละเอียดมากเลยค่ะ
อ่ะได้อะไรคะ
จากคนจาก
ได้โลโก้
จากคนที่ได้โลโก้แบรนด์ของตัวเอง ได้แพ็กเกจน้ำหอม ได้สติ๊กเกอร์น้ำหอม ได้ได้กล่องน้ำหอม คือได้ครบจบในที่เดียวเลยค่ะคุณครู
พร้อมของมาส่งแล้วก็จะ
คือไม่ พร้อมของค่ะก็เป็น
ลงขายเลย
ขายได้เลยค่ะ พร้อมขวดพร้อมกล่องพร้อมขายทุกอย่างพร้อมคือลงขายได้เลยค่ะ
อ่าเห็นไหม
สุดยอดมากเลยค่ะคุณครู
มันแค่นี้เองเนาะ
เจอทางออก
อ่ะเราจะขายอะไรบ้าง
จะขายน้ำหอมแบรนด์ของตัวเองนะคะ คือจะเป็นน้ำหอมไทย น้ำหอมไทยๆเนี่ยค่ะ จะขายทั้งสเปรย์ สเปรย์สำหรับฉีดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉีดดับกลิ่นอะไรก็ได้ค่ะ ฉีด ฉีดในห้องน้ำ ฉีดในห้อง ห้อง เอ่อ นั่งเล่นห้องอะไรก็ได้ แล้วก็จะเป็นขายหัวเชื้อ ขายทั้งสเปรย์ที่ผสมแล้ว แล้วก็หัวเชื้อ จะขายทั้งสองอย่างเลยค่ะ แต่ถ้า
อ่า
แต่ถ้าตัวผสมถ้าต้องการที่จะ เอ่อ ซื้อแยกก็จะหาขวดมาทำแพ็กเกจขายแยกให้อีกทีหนึ่งค่ะ
อืม ก็คือรับทำแบรนด์ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รับทำสูตร รับทำสูตรเนี่ย ผสมสูตรให้เนาะ
รับทำสูตรด้วยค่ะ ก็ทำสูตรให้
เพราะเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้อยู่แล้ว
ค่ะ ก็อยู่คลุกคลีกับน้ำหอมมา ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไม่เคยคิด
ไม่เคยคิดค่ะ จนมาเจอครูนี่แหละค่ะ ถึงคิด คิดได้ว่า ทำไมเธอไม่ทำ เธอมีทรัพยากรในตัว ทำไมเธอไม่ทำน้ำหอมแบรนด์ตัวเอง พี่คิดตั้งแต่วันแรกที่เรียนกับครูเลยว่า คิดเป็นเดือนๆ คิดทำไมฉันต้องไปหาน้ำหอมร้านอื่นเพื่อมาลงพรีเซนต์ทั้งที่ของตัวเองก็มี ทำไมไม่เอามาทำ ไม่เอามาลงตะกร้าขาย ทำไมไม่คิด คิดเป็นเดือนๆจนมาเจอทางออกวันเนี้ย ถึงว่า เออ สร้างแบรนด์ตัวเองเถอะ สร้างแบรนด์ตัวเองเถอะ ก็เลยเนี่ยคือสมองนี่คือโล่งเลยค่ะวันนี้คือสมองนี่โล่งเลยว่าฉันไม่ต้องนอนเครียด <chuckles> คิดเมื่อคืนแล้ว เจอทางออกแล้ว
ก็ได้ครบหมดแล้วนี่นะ
<chuckles> ค่ะ ได้ครบเลยค่ะ จบที่เดียว ขอบคุณคุณครูโบมากนะคะ คุณครูโบเป็นผู้ให้จริงๆเลยค่ะ
ยินดีค่ะ
เป็นผู้ให้ที่แบบ <tsk> ไม่หวังอะไรตอบแทนจากลูกศิษย์เลยค่ะ เอ่อ ชื่นชมคุณครูมากเลยค่ะ เราจะรวยไปด้วยกันนะคะ คุณครู ครูก็รวยหนูก็รวยนะคะ ขอให้ธุรกิจค้าขายของเราเจริญงอกงาม
ค่ะ
เจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปค่ะ มีออเดอร์เป็นพันๆล้านๆขวดนะคะ ทั้งตัวพี่และก็ตัวคุณครูด้วย
เช่นกันค่ะนะ
<chuckles> ค่ะ
ประเด็นอ่าทิ้งท้ายไว้อีกนิดนึงนะสำหรับทุกคนนะคะ
ดีใจค่ะ
ที่คิดอยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองหรืออยากจะสร้างอะไรขึ้นมาสักหนึ่งชิ้นนะคะ มันไม่ยากหรอก เพียงแต่เราแค่ไม่รู้ว่าต้องเริ่มจากจุดไหนก่อน วันนี้ครูแค่ชี้ให้เห็นว่าเอ่ออะไรที่ต้องทำหนึ่งสองสามสี่อ่ะมีโลโก้โลโก้เสร็จหาแพ็กเกจแพ็กเกจเสร็จหาสติกเกอร์เสร็จอ่ะเรามีน้ำหอมอยู่แล้วปึ้งจบนะเหมือนกันกับในสินค้าอื่นๆ ถ้าใครที่อยากจะคิดเริ่มเริ่มทำอะค่ะ มันจะเป็น step แบบนี้คุณก็เขียนออกมาสิว่าต้องการอะไร แต่ว่าถ้าไม่รู้อ่ะก็ครูก็รับนะ ตอนนี้ครูก็คิดว่าหลายคนคิดไม่ออกก็รับสอนทำแบรนด์ดีกว่า เออ มันสนุกตอนคิดบอกเลยว่าเออโลโก้จะต้องเป็นยังไง แล้วก็เออสีของมันแพ็กเกจมันทำยังไงจะถึงจะดูดดึงดูดคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
สนุกจะตายครูชอบมากนะครูไม่ได้ทำหยุดทำตั้งแต่ตอนอยู่เอ่อบริษัทใหญ่ๆมาสักพักและสักสองปีพอวันเนี้ยได้โอกาสก็ต้องขอบคุณพี่สบันงาด้วยว่าเออครูอยากทำแบรนด์ครูก็สนุกสอนอันนี้สนุกเอ้ยเอาเอาเอานะเดี๋ยวจะเปิดคอร์สเพิ่มสำหรับการสร้างแบรนด์
ค่ะ คุณครูคะ คุณครูอยาก พี่ไม่รู้อะไร พี่ก็จะถามคุณครูค่ะ เพราะว่า เอ่อ คุณครูแนะนำสิ่งที่ดีๆให้มากเลยค่ะ จากที่ไม่รู้อะไรก็คือรู้ เดี๋ยวรู้ต้องลงมือทำให้ได้ค่ะ คุณครูคะ <chuckles> ขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะ คุณครู <chuckles>
ยินดีค่ะ
หนูเอา สมองหนู ตอนนี้สมองหนูโล่งแล้วค่ะ หนูคิดแบบจากที่ ต เมื่อคืนคิดทั้งคืน <chuckles> จนไปพึ่ง เอ่อ ไหว้เจ้าที่ ไหว้ศาลหลักเมือง เพื่อจะหาทางออกที่ดีให้ตัวเอง จนมาเจอวันนี้
เออ
คือเจอทางออกที่ดีแล้วค่ะ
คุณไปขอเจ้า เจ้าก็มาบอกครูอีกทีนึงเนี่ย
<chuckles> ตอนแรกตอนแรก
แทนที่คุณจะพิมพ์เป็นตัวอักษรมาเลยก็ได้นะ
<chuckles> ตอนแรกจะคิดว่า ฉันจะเรียนยูทูบเหรอ ฉันจะเรียนทำไมอะ <chuckles>
เออ แล้วจะเรียนไปทำไม
ฉันจะเรียนทำไมอะ คุณครูบอกว่า อ๋อ คือสร้างแบรนด์ตัวเองสิ นั่นน่ะหนู โอ้ หนูฉุกคิดเลย โอ้ มันใช่เลย มันใช่เลยคุณครู ขอบคุณคุณครูมาก นะคะ คุณครูมอง
ยินดีค่ะ
ทะลุ <chuckles> มองทะลุเลย ว่าหนูคิดอะไรอยู่
ฝากเพื่อนที่ ฝากเพื่อนที่อยาก เอ่อ มีแบรนด์ อยากสร้างสินค้าของตัวเองอ่ะ ฝากเขา
ฝากเพื่อน
ต้องคิดยังไง
ๆที่อยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะ ถ้ารักอะไรชอบอะไรก็ เราก็ทำสิ่งนั้น สมมุติว่ามี สมมุติว่าพี่มี เอ่อ ทำน้ำหอมเกี่ยวกับน้ำหอม พี่ก็จะเอาแบรนด์ จะเอาสิ่งนั้นมาทำแบรนด์ของตัวเอง ถ้าเพื่อน ๆ มีอะไรที่ตัวเองรัก ตัวเองชอบ ตัวเองก็ศึกษาแล้วก็ทำเป็นแบรนด์ของตัวเองได้เลยค่ะ <chuckles> ไม่ยากค่ะ มีครูเป็นผู้ปรึกษาไม่ยาก ค่ะ <chuckles> ทุกคนต้องทำได้ค่ะ ขอบคุณคุณครูโบค่ะ <chuckles> ที่แนะนำพี่
ยินดีค่ะ